สวัสดีครับ เจอกับบ่าวพงษ์อีกครับ มาเบิ่งครับตัวนี้ โรงสีมาใหม่ครับ รุ่น sam-4 ครับ ตะแกรงโยก ครับ ตะแกรงมัน มาเบิ่งตะแกรงครับ ตะแกรง สายดึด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 เขาลงครับพี่น้อง สวิตช์ ครับ สวิตช์ปิดเปิดครับ นี่ครับ สีขาวครับ อันนี้บดครับ ใส่ดีครับรุ่นนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้เขาครับ ตัวนี้บด ตึ๊ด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  ครับ มอเตอร์ 3 แรงครึ่งครับ แฮงสะใจครับพี่น้อง โอ้ ของดีครับ มาลองใส่นำกันครับพี่น้อง